าดหุ้นไทย
ครับผมก็ต้องบอกว่ามันก็คล้ายๆกับช่วงเช้านี้แหละนะฮะก็คือ
ค่ะ
ตัว แคบๆนะฮะอาจจะบวกลบลงอาจจะลบไปเล็กน้อยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ภาพรวมยังอยู่ในช่วงพักตัวแล้วก็วอลุ่มการซื้อขายเนี่ยก็ ค่อนข้างบางนะครับวันนี้ประมาณสัก 35,000 นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้านี้แหละนะฮะว่า
ค่ะ
กลัวๆว่ามันจะเป็นเหมือนรอบก่อนนะครับว่าช่วงเนี้ยที่มันขึ้นมาเนี่ยฝรั่งก็บวกใช่ไหมฮะอย่างที่บอกไป
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยฝรั่งบวก แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกแท่งพวกเนี้ยฝรั่งลบหมดเลย
เลยอ๋อค่ะ
นะครับเพราะนั้นตรงนี้แหละเราคงยังต้องโฟกัสแหละนะฮะว่า เอ๊ะยังเป็นแบบรอบก่อนไหมนะครับแล้วก็สถานการณ์โดยรวมเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันดูแล้วก็ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าพอมาวันนึงปุ๊บก็เริ่มนิ่งๆละนะฮะแล้วก็บอนด์ยิลด์ก็เริ่มเด้งขึ้นมาด้วยนะครับ
อืม
ก็
ค่ะ
เทรดด้วยความระมัดระวังไปก่อนในช่วงนี้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยนะครับผมมองว่าถ้าไม่หลุดเส้นนี้1,400 ก็ยังไม่ได้มีอะไร นะครับการย่อลงยังมองเป็นจังหวะเข้าซื้อได้เล่นเด้งได้นะครับ
ค่ะ
โดยเป้าหมายรอบนี้ก็บริเวณแนวนี้1430
1430โอเคได้เลยค่ะทีนี้เมื่อเช้าเราพูดถึงหุ้นแอดวานซ์กันไป มาอัปเดตตัวกันนิดนึงดีกว่าค่ะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็คือนิ่งๆจากช่วงเช้านี้เลย
นี่
นะครับราคาก็อยู่ประมาณนี้นะฮะก็
ค่ะ
แนะนำซื้อแหละนะครับเพราะว่ารอบก่อนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจำกันได้วันที่ผมมาแนะนำก็คือวันแดงๆเนี่ย
อืม
วันแดงๆประมาณเนี้ยนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอยู่ดีๆก็แดงแดงลงมาเยอะโดยไม่รู้สาเหตุด้วย นะครับมันก็อารมณ์เดิมแหละนะครับหุ้นก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ Q3 ออกมาก็ถือว่าดีนะฮะเพราะนั้นเราก็มองว่าการย่อลงเนี่ยเป็นจังหวะในการทยอยสะสมนะฮะ
ค่ะ
ก็แนวรับก็ประมาณสัก215 216ประมาณนี้นะฮะ ส่วนแนวต้านก็โซนนี้นะ227ไฮเดิม
เจ็ดหายเด้อ โอเคค่ะพี่การเมื่อเช้ามีพูดถึงอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน SCGP
ผมก็นิ่งๆจากช่วงเช้าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ คือต้องบอกว่า คือจากช่วงเช้ามาเนี่ยผมว่าแทบจะทุกตัวนิ่งกันสนิทเลย
ค่ะ นะดูนิ่ง ค่ะ
ใช่แล้วว่าบวกลบกันไม่เกินสัก50สตางค์ไม่เกิน 2-3 ช่องอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ค่อนข้างเงียบมากนะฮะ แต่ว่าภาพรวมตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับก็ยังเป็นช่วงกลับตัว
ค่ะ อื ม
Cup and Handle นะฮะอันนี้ก็เบรกขึ้นมาแล้วนะครับก็ลุ้นเรื่องของราคาน้ำมันอย่าให้มันวิ่งขึ้นไปนะฮะให้มัน ยืนโซนล่างๆเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็น่าจะได้ sentiment ตัวนะครับก็แนะนำเก็งกำไรตาม โมเมนตัมของราคาน้ำมันที่อ่อนลงนะครับ
ได้เลยค่ะ ดูตัว TFEX กันต่อดีกว่า
ก็นิ่งแหละนิ่งกันหมดเลยต้องบอกแบบนี้
เหมือนรออะไรเลยนะคะ
เนี่ยช่วงเช้าก็เนี่ยตัวเลขประมาณนี้แหละ ก็นิ่งๆอะเนาะก็ไม่ได้มีอะไรก็โดยรวมก็ยังเป็นการเปิดลองนะ
อืม
แต่ถ้าหลุด870อันนี้ก็แนะนำให้ปิดลอง
ค่ะ ติดล้อ
ครับส่วนทองคำก็นิ่งเหมือนเดิมนะทุกอย่างคือนิ่งมากตอนนี้นะฮะ
อืม ค่ะ นิ่งหมดเลยนะคะ เอ
<laughs> ที่แกว่งแคบๆอ่ะมันไม่ถึงกับนิ่งเนาะแต่มันแกว่งแคบๆจากช่วงเช้าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะฮะ
อ เมื่อวานวิ่งแรงกันเกิน
ทองคำก็ยัง ใช่เมื่อวาน ทองคำก็ยังแนะนำเปิดลองเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าหลุด1960โซนนี้ก็แนะนำให้
ลองอยู่
ปิด ครับ
ค่ะ โอเคก็ประมาณนี้ อันนี้จะถามพี่กันหน่อยพอดีว่าเห็นตัว most active มันมี กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมีขยับขึ้นมาอันนี้พี่กันมองยังไงบ้างคะ
คือโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ มันได้ sentiment นะก็คือตัวนี้นี่แหละนะตัวราคาน้ำมันตัวเนี้ยนะฮะที่มัน
น้ำมัน
drop ลงมาใช่ที่มัน
อืม
drop ลงมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโรงไฟฟ้าแล้ว
อืม
กลุ่มโทษทีครับ ราคาน้ำมันที่ลงนะฮะตัวกลุ่มไหนที่จะเลือกเล่นได้ผมให้เป็นชุดอย่างนี้ก็แล้วกันก็คือมันจะมีกลุ่มไฟฟ้ากับกลุ่มที่น้ำมันลงอะนะ
ค่ะ
ก็ตัว โรงไฟฟ้าก็จะพวกเนี้ย GPSC บีกรินพวกเนี้ย
นี่อืมค่ะ
นะ Gas Energy
นะอืม
นะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ SCGP ตัวที่ผมแนะนำนี่แหละ
อ๋อโอเคอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
อันนี้เป็นชุดที่แบบถ้าสมมติราคาน้ำมันลงนะครับให้นึกถึงกลุ่มพวกนี้ นะครับหรืออาจจะมีแถมๆก็อาจจะเป็น
ค่ะ
Tasco เนี่ยได้
ทัสโก้ได้อืม
แต่พวกนี้เป็นชุด
ค่ะ
น้ำมันลง
ลง ค่ะอืมก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาปรับขึ้นมาเนาะ
ใช่เนี่ยมันก็จะอยู่ในชุดนี้แหละนะฮะ
อืม
ลองดูก็วันนี้ก็น่าจะมากันหมด
นะ โอเคได้ค่ะเดี๋ยวตามประเด็นนี้ต่อเนื่องเลยทีนี้มีคำถามจากพี่นักลงทุนตัวหนึ่งถามถึงหุ้นสเต็กเข้ามาค่ะน่ารับไหมพี่กั๊ต
ครับ สเตคอนเหรอครับก็มองเป็นภาพการเก็งกำไรได้แหละนะครับแนวรับก็ประมาณ9บาท9บาท10นะครับส่วนแนวต้านก็โซนนี้นะฮะ9บาท70นะแต่ต้องเตือนนักลงทุนนิดนึงนะครับเวลาช่วงนี้มันไม่ได้เป็นหุ้นทุกตัวมันจะวิ่งเนาะนักลงทุนสังเกตดีๆเมื่อวานนี้วิ่งขึ้นมา30ประมาณ30จุด
อืม
ถ้าคุณอยู่แบงค์นะ หรือว่ากลุ่มพวก
อืม
น้ำมันนะคุณไม่ได้เงินนะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นไม่ใช่บอกว่าเห็นแต่กราฟดีแล้วก็ มันต้องดูธีมด้วยว่าตอนนี้ธีมอะไรตอนนี้ธีมอะไรครับ
ทีมด้วย
bond yield ลงน้ำมันลงเพราะนั้นเลือกให้ถูกธีมนะฮะ
อือฮึ
มันจะทำให้ เวลาเราเลือกเล่นเนี่ยมันจะเลือกเขาเรียกอะไรเลือกหุ้นเลือกอะไรเนี่ยมันน่าจะได้กำไรที่ดีกว่านะครับดีกว่าแค่มาดูตัวสัญญาณเทคนิคอย่างเดียวนะครับ
ค่ะเอาพี่การค่ะแล้วอย่างพวก IVL GC อะไรอย่างเงี้ย ท็อปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพวกนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้
รับไหม
น้ำมันลงอ่ะอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าพอน้ำมันลงเนี่ยมันมองว่าเรื่องของตัว demand การใช้เนี่ยมันลดลงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโอเคแหละเรื่องของต้นทุนอ่ะมันคงลง
อืม
ต้นทุนเขาอ่ะก็คือหมายว่าตัวเม็ดพลาสติกก็คือผลิตจากตัวน้ำมันมันลง
อืม
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือ demand ของพวกเม็ดพลาสติกพวกเนี้ย ก็น่าจะไม่ดีไปด้วย
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มพวกนี้คือเล่นเด้งเด้ง
เล่นเด้ง
ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าจะแบบ
ค่ะ
ลงยาวๆอะไรเงี้ยผมว่ายังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ภาพของตัว spread ปิโตรก็ไม่ได้ฟื้นแบบเต็มกำลังในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ โอเค ได้เลยค่ะอันนี้มีคำถามอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้วกันถามมาถึงตัวสวัสด์ค่ะว่าได้อานิสงส์ภาวะดอกเบี้ยขาลงด้วยไหมคะ
ใช่ครับเอาถ้าเป็น sentiment น่ะได้ แต่นักลงทุนฟังดีๆนะตอนนี้ดอกเบี้ยไม่ได้ขาลงนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบบอกว่าดอกเบี้ยขาลงตอนนี้คือดอกเบี้ยเขายังไม่ขึ้นโอเคไหม
ยังไม่ขึ้น
คือเหมือนกับว่าดอกเบี้ยมันขึ้นมาแล้วมันค้างใช่ไหมฮะแล้วพอตัวเลขเงินเฟ้ออะไรพวกเนี้ยมันลดลงมันก็จะอาจจะทำให้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันค้างอยู่ระดับนี้ไม่ว่าจะเป็นเฟดหรือกนง.ก็ตาม
ค่ะ อืม
ยังไม่ได้ลงนะนักทุน ยังไม่ได้ลงนะอย่าเข้าใจผิดนะฮะ <laughs>
เขายังไม่ได้ขึ้นเลย
เพราะนั้นถามว่า
อืม
คือแค่มันไม่ขึ้นแค่นั้นเองแต่ผมเชื่อว่ามันยังค้างตรงนี้นะครับทำไมยังเชื่อว่ามันยังค้างตรงนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกายังอยู่ที่ประมาณ3มันยังไม่ถึงเป้าหมายของเขาที่2เลย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นผมยังไม่เห็นเหตุผลว่าเขาจะรีบปรับลดดอกเบี้ยเพื่ออะไร
ค่ะ อืม
นึกภาพออกไหมมันคงจะต้องไปทำให้ตัว เงินเฟ้อเนี่ยมันกลับไปสู่ที่ 2% ก่อนดอกเบี้ยเขาอาจจะถึงไปเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยตามมานะครับเพราะฉะนั้นที่ถามมาเนี่ยต้องบอกว่านักทุนยัง
อ๋อ
อาจจะพิมพ์พลาดหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าต้องอธิบายเข้าใจว่าตอนนี้ดอกเบี้ยยังไม่ใช่ลงนะแค่
อื ม
มันค้างๆอยู่เนาะโอเค งั้นถามว่าได้
ค่ะ
sentiment ไหมได้ sentiment ครับแต่ถามว่าตอนนี้ดอกเบี้ยที่เป็นการกู้เงินน่ะณปัจจุบันเนี่ยมันลงหรือยังมันยังไม่ได้ลงนะครับได้แค่
อืม
sentiment นะ นะครับ อันนี้นักลงทุนต้องคือยังไงดีอ่ะเวลามีข่าวเข้ามานักลงทุนอย่าเพิ่งแบบโอ้ปุ๊บดีใจมองไปโอ้ดอกเบี้ยจะลงแล้วมันใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆเอางี้ผมบอกไว้
ไปก่อนนะ
ถ้าดอกเบี้ยจะลงนะ มีอย่างเดียวเลยฮะ
คือ
ฟังดีๆนะดอกเบี้ยถ้าจะลงนะคือเศรษฐกิจถดถอย หรือว่าชะลอตัว
สกิป ตัวอืม
นะเศรษฐกิจจะต้องชะลอตัวเขาถึงจะยอมลดดอกเบี้ยลง
ค่ะ
ฟังดีๆนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ายังไม่เห็นตัวเลขเศรษฐกิจถดถอยเลยชะลอตัวหดตัวนู่นนี่นั่นนะยังผมเชื่อว่ายังไม่เห็นหรอกครับการลดดอกเบี้ยครับ
ยัง ค่ะ ได้เลยถือว่าครบถ้วนมากๆเลยสำหรับข้อมูลวันนี้ขอบคุณพี่กัดมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหถือว่าได้ความรู้กันแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะสำหรับข้อมูลจากทางด้านคุณชัยยศ จิวางกูรหรือพี่กระจังของเรานั่นเองนะคะ